สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับก็ ที่ร้านเน้นขาย Converse นะครับแวนก็มีนะครับก็บางทีก็ให้อีกสาขาหนึ่งส่งนะครับ เดี๋ยวผมขอขายของแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก5 นาทีนะครับก็ลูกค้าประจำก็กด double click ข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับบนโลกออนไลน์นะครับคือ ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยคือ คุยกับแอดมินใช่ไหมส่งรูปเบอร์รองเท้าโอนเงินอะไรพวกนี้คือใน Facebook ใช่ไหมครับเราก็ลดให้1ต่อใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้บนโลกออนไลน์เนี่ยมันลดเพิ่มอีก1ต่อนะครับลูกค้าจะได้ลด2ต่อ นะครับมันเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะก็สมมุติว่า อย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้คือเวลาผมลดอ่ะผมจะลงโพสต์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ คือมันไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็นว่าไปเป็นลดราคาที่ไลน์ไม่ใช่เพจแล้ว สมัยก่อนก็คือลดตรงๆเลย ราคานี้ราคาในรูปก็คือซื้อที่ Facebook เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างสมมติอย่างเงี้ยแวนนะครับ ก็ลด150นะครับ ก็คือกดสั่งตรงนี้นะครับมันจะเขียนเลยว่าสั่งที่นี่ขั้นตอนในการสั่งก็คือ YouTube นะครับว่ากดแบบไหนผมทำเอาไว้ให้แบบให้ลูกค้าง่ายที่สุดแล้วนะครับว่ากดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะครับก็คือเป็นพวก Converse นะเดี๋ยวผมหาก่อน ประมาณนี้นะก็อย่างเงี้ยคือลด2ต่อคือผมลด200ไลน์ออก150ลดไป350จาก 2,600 นี่คือซื้อในไลน์คือตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ สมมุติว่าลูกค้า ใน YouTube นะไม่มี Facebook หรือหา Facebook ไม่เจอลูกค้าเพิ่มเพื่อนนะครับก็แอดนะครับ เพิ่มเพื่อนเลยนะครับแอด KRON นะครับกดค้นหาเลยนะครับปุ๊บ พิมพ์ไปเลยนะครับ @KRON นะครับก็ชื่อผมเลยกร Converse นะครับ ก็กดหาเลยนะครับจะขึ้นมาเลยนะครับก็เพิ่มเพื่อนไปแล้วก็แชท กดแชทปุ๊บนะครับก็จะมาตรงนี้หน้าตา Shopee นะครับ Shopee ก็ได้ผ่อนกับ Shopee นะไม่ใช่ผ่อนกับร้านค้า LINE ก็ได้ยืมเงินที่โฆษณาทีวีนะครับก็ทั้ง2ยี่ห้อนี้ใช้บัตร รูดบัตรได้แล้วก็ Lazada ก็ใช้รูดบัตรได้นะครับ ผมจะเอา LINE กับ Shopee เป็นหลักนะครับ ก็ตอนนี้เป็น YouTube ผมอยู่แล้วนะกดไปเป็น YouTube ร้านค้านะครับคือกดไปเลย ปุ๊บลูกค้าต้องกดนะมันไม่ใช่ลิงก์ผีบางคนไม่กดนะกลัวอะไรเงี้ยคือไม่ต้องกลัวครับผมเป็นร้านค้าไม่ได้เป็นวิชาชีพกดนะครับมันจะเป็นแผนที่ใน Google นะครับมันจะนำทางมาให้เลยกดอีกทีนึงปุ๊บนะครับ เห็นไหมก็นำทางมาให้เลยผมอยู่ยาร้านอยู่รังสิตนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ IG ผม Facebook ผม อันนี้ก็ไม่ต้องดูแล้วนะครับ เพราะว่าดูไปก็ไม่ได้ซื้อ เอานี้เลยโทษที กดตรงรูปรองเท้านี่นะ กดเลยนะครับ กดเลยนะครับผมอธิบายเร็วนิดนึงนะ เห็นไหมลูกค้า LINE ออกเงินให้ลูกค้า 150 กับ 80 ผมลดอีก1ต่อ ลูกค้าได้ลด2ต่อนะครับ มันง่ายมากนะครับ เลื่อนมานะครับ ตรงนี้เป็นอัลบั้มนะครับ หรือไม่ก็เป็นเขาเรียกว่าง่ายๆคือเป็นเมนู แยกเอาไว้กระเป๋าคาดอกก็คือกระเป๋าคาดอก สะพายข้างก็มีแต่สะพายข้าง ดาวก็จะมีแต่ดาวนะครับ70ก็จะมีแต่70นะครับ ใครหาอะไรไม่เจอ เพราะว่าคือบางทีลูกค้าเลื่อนอย่างเงี้ยมันหาไม่หมดหรอก มันหาไม่เจอหรอกมันเยอะนะครับ กดตรงนี้นะครับ ลูกค้า กดตรงนี้นะคำว่าเล็กๆนะคำว่าทั้งหมดนะครับ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเอาไว้ให้ลูกค้าได้หาง่ายๆ ข้างล่างเป็นญี่ปุ่นนะครับ สมมุติผมเอาแจ็คนะ ผมเอาแจ็คอันนี้แจ็คนะปุ๊บกดเข้าไปนะครับ สีแดงนี่คือผมลด1ต่อนะครับ เดี๋ยวผมเร็วเลยสมมุติแจ็คผมเอาแจ็คตรงนี้ปุ๊บนะครับ 2,600 ผมลดเท่าไหร่ ผมลด200เหลือ 2,400 ซื้อกับผมได้ 2,400 จบนะ ลูกค้าจะได้ลดอีก150คือซื้อในไลน์คือในระบบไอ้นี้ กดซื้อครับ กดเลือกเบอร์ครับ กดซื้อครับ ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้ว ใส่ชื่อที่อยู่ครับให้เรียบร้อยนะครับ ค่าส่ง50ต้องมีด้วยนะครับ เลื่อนลงมาครับ ลูกค้า เห็นไหมครับเล็กๆคำว่าใช้คูปอง กดเลยครับ กดเลย150เสร็จแล้ว ลูกค้าได้เงินฟรีๆแค่กด 3-4 ทีได้เงิน150 บาทนะครับ ง่ายไหม แล้วกดแถบสีข้างล่าง แล้วก็ไปโอนตังจบนะครับ แค่นี้เองลูกค้า นี่นะ ปุ๊บ เฮ้ย รูปดูไม่ชัดเลยว่ะ อยากได้รูปเพิ่มเว้ย ทำยังไงวะ ไม่ต้องมาขอแอดมินแล้ว ไม่ต้องขอแล้ว เลื่อนครับ YouTube ครับ กดเลยครับ
ประเทศก็ส่วนมากจะเป็นจีนนะครับ จีน แล้วแต่อย่างที่ผมบอกนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า คือเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วลูกค้า คือลูกค้าไม่ต้องคุยกับแอดมินแล้ว ไม่ต้องคุยกับผมแล้วนะครับ อยากรู้อะไรมี Google เอ้ย อยากมาร้านผมมี Google อยากดูรูปเพิ่มมี YouTube จบในขั้นตอนเดียว แล้วก็อีกสำคัญคือได้ลดราคาด้วยนะครับ มานะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้มาก่อนปีใหม่นะ จริงๆคืออย่างที่ผมเรียนไว้นะ คือของจะมาทุกนะครับ ทุกเดือน 1 เดือน 4 เดือน 7 เดือน 10 มาพร้อมกันทุกสาขานะครับ ก็อย่างเงี้ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย คือบางทีชุดเนี้ยมันคือมาเดือน 10 แต่ผมก็ยังไม่ให้เขาส่ง ก็ให้มาส่งเดือน 12 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างพวก Run Star Move Motion เนี่ยก็จะมาเดือน10เลย มาวันเดียวก็หมดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าจองกันเยอะ อ่ะก็เดี๋ยวโทษทีนะครับ สินค้าที่จะได้จากช็อปนะครับ ก็คือกล่องรองเท้านี่เบลอเลย <laughs> กล่องใหญ่ อันนี้เบอร์อะไรวะ นี่แค่เบอร์7นะ นี่แค่เบอร์7นะ กล่องอย่างนี้เลยลูกค้า เดี๋ยวผมขอค่าแพ็คกล่องเพิ่ม10 บาท อันนี้ต้องใส่ตัว E เลยอะ ตัว E อะ กล่องตัว E ก็20 บาทแล้วอะเฉพาะกล่องไปรษณีย์นะ แพงมากนะครับ ก็แบบนี้นะ แล้วก็กระดาษห่อนะครับ แล้วก็รองเท้านะ แล้วก็ ป้ายรูปสินค้า ชื่อรุ่นรหัสสินค้านะครับ แล้วก็ไซส์อย่างที่ผมบอกไปนะ คือลูกค้าครับ บางคนเนี่ย คือบางคนสั่งไซส์นี้ บางคนสั่งไซส์นี้ บางคนสั่งไซส์นี้ คือมันงงมากนะครับ มันงง มันงง ดาว คือ Converse มี 3 ตารางไซส์นะครับ ดาวใช้ตารางไซส์ Jack All Star ใช้ตารางไซส์ All Star พื้นบางใช้ตารางไซส์พื้นบางนะครับ ดาวบางรุ่นใช้ตารางไซส์ All Star อีก มัน ผมไม่เข้าใจว่าทำมาทำไมอย่างแวร์เนี่ยก็มีตารางไซส์เดียวใช่ไหม อันนี้ Converse มี 3 ตารางไซส์ บางที 4 ตารางไซส์ด้วยนะครับ คือผมกราบตรงนี้เลยนะครับ เชื่อผมนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องส่งมาเปลี่ยนบ่อยๆนะ ดูตัวนี้นะครับ อย่าดูตัวแรกกับตัวนี้นะครับ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ดูแค่ 2 ตัวนี้นะครับ เหมือนในป้ายใต้ลิ้นเนี่ย คือดูตัวแรกกับตัวสุดท้าย บางคนดูตัวที่2อ้าวแล้วตัวแรกทำไมไม่ดู อะไรอย่างเงี้ยทำไมข้ามตัวแรกไป คือเนี่ย UK กับ US เห็นไหมไม่ตรงกัน ลูกค้าฟังนะ คืออันนี้เรื่องไซส์นะ บางคนสั่ง UK โอเคผมเข้าใจ แต่นะครับ US UK ไม่เท่ากัน ใช่ไหมครับลูกค้า บางรุ่น US UK เท่ากัน งงไหมครับลูกค้า คือมันทำให้ลูกค้างง อย่างที่ผมบอกนะครับ คือดูตัวแรกกับดูตัวนี้ CM คือความยาวเท้าของรองเท้าเนี่ย มันชัวร์สุดแล้วลูกค้า นะครับ สมมุติว่าอย่างเงี้ย ลูกค้าเท้ายาว 26 บอกแอดมินเลย แอดมินเอารุ่นเนี้ยยาว 26 เดี๋ยวนี้สั่งเป็น 26 27 กันหมดแล้วนะครับ แอดมินก็จะรู้แล้ว 26 ก็คือต้องใส่เบอร์นี้ ถ้าเล็กกว่านี้คือเบอร์9มัน25จุด โทษที อะไรวะ 28เดี๋ยว โทษทีตาลาย แอดมินเท้ายาว 28 28 ก็ต้องใส่เบอร์ 10 เพราะว่าเล็กกว่านี้มันจะเป็น 27.5 แอดมิน บางคนแอดมินจะถามเลยว่าหน้าเท้าใหญ่ไหมพี่ ถ้าหน้าเท้าใหญ่ก็ต้องบวกเบอร์หนึ่ง ถ้าหน้าเท้าเล็กก็ไม่ต้องบวก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมไม่อยากคุยเรื่องไซส์นะมันงงมาก อ่ะ มา เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้ ถูกแล้วลูกค้าใช้ตารางไซส์แจ็ค เล็กสุดคือเบอร์6นะครับ เบอร์6คือ24เซน 24เซนถึง29เซนนะครับ เบอร์6ถึงเบอร์6ก็คือ39แล้วเนี่ย เบอร์6ถึงเบอร์11นะครับ อ่ะ ก็ เอาสีแดงก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น mid นะครับ ไม่ถึงหุ้มข้อนะ คือ mid หุ้มข้อคือ high low คือไม่หุ้ม mid คือกลาง high คือหุ้มนะครับ มี3 step นะ ตัวนี้คือ mid นะครับ ก็ ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับ วัสดุนะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้เป็นหนังนะครับ ผมดมก่อน <laughs> ผมดมก่อน มันยังไม่มีใครลอง หนัง PU ไม่ใช่หนังแท้นะครับ ถ้าอันไหนหนังแท้ผมบอกแท้ อันไหนหนัง PU ผมบอกหนัง PU นะครับ อันนี้หนังไม่ PU แน่นอน เพราะว่าราคาแค่ 3,000 นะครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ สีดำนะครับ ตัดสี เชือกธรรมดา ดูอย่างนี้เหมือนเชือกถัก เชือกถักมันๆ ไม่ใช่นะ เชือกธรรมดานะครับ เชือกธรรมดาเลย ตรงนี้เป็นหนังนะครับ หนัง PU ล้อมรอบมาถึงตรงดาวนะครับ ดาว ตรงดาวเป็นหนัง ตรงดาวเป็นหนังนะครับ หนังสีแดง ปึ๊บ อันนี้เป็นหนังสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นผ้านะครับ ตรงนี้เป็นผ้านะครับ ผ้ายาวมันยันนี่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้ดีนิดนึงจะเย็บ มันจะอยู่ในตระกูล จริงๆมันอยู่ในตระกูล อีกตัวหนึ่งอะ จะเย็บล้อมรอบเลยนะครับ จะเย็บล้อมรอบเลย ปื๊ดไปเลยนะครับ ตัวเย็บเนี่ยดีนะ เพราะว่ามันไม่แตกไง แต่คือมันก็จะเป็นอีกพื้นหนึ่งของไม่ใช่พื้นออสตากับพื้นแจ็ค คือส่วนมากก็จะงอเท้าใช่ไหม มันจะแตก อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยไม่แตกเพราะมันเย็บนะครับ เชือกธรรมดานะครับ เชือกธรรมดา มาพร้อมกับโลโก้ ตรงนี้เป็นโลโก้ Converse สีแดงนะครับ เป็นปั๊มตัวนูนนะครับ เป็นปั๊มตัวนูน เป็นปั๊มตัวนูนนะครับ ตรงปั๊มนี่เป็นพลาสติก เป็นยาง ไอ้ตรงนี้เป็นผ้านะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ตีนตุ๊กแก เพื่อล่นนะครับ ตัวเนี้ยผมพูดเลยนะมันเป็นแค่ accessory นะครับ accessory คืออะไรนะครับคือมันถอดออกได้ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย นึกออกไหมลูกค้า คือเป็นแค่ accessory เพื่อความสวยงาม ถ้าหลักการใช้จริงๆอ่ะสมมติคนเท้าเล็กนะ คนเท้าเล็กใช่ไหมก็จะนั่นรัดอย่างเงี้ยปุ๊บ ตรงเนี้ยมันก็จะไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็แบบนี้ปุ๊บถอดได้ ถอดออกมาได้เลย ข้างหลังจะเป็นตัวคล้องนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็ก ถ้าเรื่องดึงออกมาเดี๋ยวใส่ไม่ได้ ผมแกะออกก่อน แงะก่อนลูกค้าแงะก่อน ก็คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะเป็นอ c เซสซอรี่คือไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็สวยใช่ไหมลูกค้าเพราะตรงนี้มันมีเชือกรัดอยู่แล้วไม่ให้มันหลุดอยู่แล้ว นะครับมันเลยเป็นอ c เซสซอรี่เพื่อความสวยงามนะครับ เชือกสีดำนะครับเสื้อดำธรรมดาโลโก้นะครับโลโก้จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าสีแดงสวยดีนะครับเด่นเลยนะครับเหมือนเดิมผ้าปกติแต่คือเป็นสีแดงถ้าเป็นปกติจะเป็นสีดำนะครับตัวสีแดงจะเป็นสีดำอันนี้คือรุ่นปกตินะครับ แล้วก็ข้างๆจะเป็นนวมข้างๆนี่จะเป็นหนังนะ อาจจะเป็นหนังนะครับ โทษทีกาว เดี๋ยวต้องเอาแหนบดึง ตัวนี้เป็นหนังนะครับหนังหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับตัวรัดนี่เป็นหนังเหมือนกัน หนังยาวมาเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นหนังนะ ปึ๊บ ตรงนี้แค่เป็นจะเป็นผ้าแค่ตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้เลยนี่คือผ้าแค่นั้นนอกนั้นเป็นหนังหมดนะครับ ผลิตรอบเดียวครับลูกค้าหมดแล้วหมดเลยคือโดยรวมแล้วผมว่าราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพง ตัวนี้ซอฟต์ถอดได้นะครับ Soft จะเป็น soft ตัวนี้จะเป็นเหมือนตระกูลดาวอ่ะไอดาวอะไรวะ ดิเทสอะไรเนี่ย นะครับจะเป็นโฟมนะครับ3ชั้นสีฟ้าสีดำสีฟ้านะครับจะเป็นโฟมนิ่มๆเลยนะครับจะนิ่มๆนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะคือโฟมเนี่ยอนาคตต่อไปมันบุบอย่างนี้ปุ๊บ เห็นป่ะมันบุบต่อไปอนาคตมันจะไม่คืนตัว แต่เดี๋ยวนี้มันมี soft พวกนี้ขายเยอะแยะแล้วนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ข้างในก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนรุ่นทั่วไปเนี่ยเหมือนออสตาทั่วไปนะครับเป็นผ้าแผ่นหนึ่งแปะทับพื้นเห็นไหมเห็นพื้นเป็นเห็นเป็นรูๆไหมครับอันนั้นคือพื้นตัวนี้ นะครับ ข้างในก็เป็นนวมอีกทีหนึ่งเป็นชั้นนะครับตรงนี้จะเป็นนิ่มๆ เห็นไหมลูกค้า ตรงนี้ก็เป็นนวมนะครับหนาเลยนะหนาเลยตรงนี้เป็นนิ่มๆนะครับ ลิ้นทั้งลิ้นเลยเป็นลิ้น ลิ้นทั้งหมดเลยเป็นนวมนะครับจะนิ่มๆนะครับ ประเทศนะครับประเทศเวียดนามนะครับอย่างที่ผมบอกนะไซส์เนี่ยคือมันดูตัวแรกกับดูตัวสุดท้าย ทำไมบางคนดูตัวที่สองอะไรอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยทำไมแล้วตัวแรกเว้นไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะคือเนี่ยอย่างเงี้ยผมดูนะ คือบางทีผมทะเลาะกับลูกค้านะพี่ของแท้ไม่มีจุดห้าเนี่ยหนูซื้อมาจากช็อปมันจะไม่มีจุดห้าได้ไงไปดูตัวที่สองทำไมตัวแรก ผมไม่เข้าใจทำไมลูกค้าไม่ดูตัวแรก ไปดูตัวที่สองทำไม อันนั้นหนึ่งก็คืออันดับที่หนึ่งก็ต้องดูอันดับที่หนึ่งใช่ไหม CM คือความยาวเท้าจำไว้เลยครับ CM คือความยาวเท้านะครับจำไว้นะครับ อ๋อพื้นนะครับพื้นจะเป็นพื้นยางนะครับพื้นยางตัดสองสีคือสีขาวกับสีแดงนะครับ พื้นยางนะครับมาพร้อมกับโลโก้นะครับข้างๆจะเป็นโลโก้ Converse ตัวนูนขึ้นมานะครับ ตัวนูน นะครับตัวนูนเลยนะครับ พื้นนะครับ พื้นจะเป็นสีแดงดูดีๆจะมีคำว่า Converse นะครับเห็นไหม CONVERSE นะครับจะมีคำว่า Converse นะครับ ดูไกลชัดเลย ก็พื้นจะเป็นพื้นตัวนี้นะครับจะเป็นยางแข็งๆนิดนึงนะครับ เป็นยางเป็นตุ่มๆนะครับ สวยดีเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเจอ นะครับเพิ่งเคยเจอ ผมเคยขายรุ่นนี้เนี่ยแต่คือไม่ใช่พื้นแบบนี้ เมื่อก่อนสมัยก่อนอ่ะเป็นอีกพื้นหนึ่ง อ่ะ สีเทานะครับสีเทาสวยเลยนะครับผมว่าสีเทาเนี่ยแม่งสวยเลยอ่ะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันตรงนี้ เป็นผ้านะครับตรงนี้เป็นผ้าหมดเลยแค่นี้ผ้ามีแค่นี้นะครับนอกนั้นคือหนัง PU นะครับหนัง ดาวจะเป็นสีดำ สีดำนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ สีเทาลากยาวขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับสีดำนี่ก็เป็นหนังนะ ปึ๊บนี่คือหนังสีดำเหมือนกันนะครับ โลโก้ Converse นะครับตรงนี้ปั๊มด้วยนะครับไอ้สีแดงไม่ปั๊มนะ สีแดงไม่ปั๊มเห็นไหมทำไมไม่ปั๊มเนาะ อันเนี้ยปั๊มเป็นสีดำนะครับเป็นตัวนูนสีดำ ผมว่าปั๊มแล้วสวยนะ เขาลืมปั๊มหรือเปล่าสีแดงอะ ถ้าปั๊มสีแดงจะสวยเลยนะ เนี่ยถ้าปั๊มสีแดงนะสวยเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันตรงนี้เป็นหนังนะครับหนังเรียบหนังPUนะ อ่ะตัวนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกเหมือนกัน ถอดออกได้เหมือนกันนะครับถอดออกได้เหมือนกันก็ตีนตุ๊กแกเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทา นะครับป้าย โทษทีป้ายเป็นสีดำนะครับ สวยเลยนะตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้มันถอดออกได้แค่ติดข้างหลังนะครับ อย่างที่บอกนะเป็นแค่อ c เซสซอรี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถอดออกได้ถ้ารำคาญก็ถอดออกได้เลยนะครับ พื้นเย็บเหมือนกันนะครับพื้นเย็บเหมือนกัน พื้นเย็บหมดเลย ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำ CONVERSE นะครับ ดูแบบนี้มันจะไม่เห็นนะต้องเงาๆหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะครับ พื้นก็เป็นตุ่มๆเหมือนกันนะครับ ข้างในเหมือนกันซอฟถอดได้เหมือนกันซอฟสีฟ้าเหมือนกัน ข้างในแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่แงะแล้ว <laughs> ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง 3,000 บาทนะครับ 3,000 นะครับ 3,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ เบอร์6นะครับเบอร์6เบอร์6คือ24เซนถึง29เซนนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่มีแยกนะครับ มี2สีนะครับสีเทากับสีดำดำแดงนะครับ เทาดำดำแดงนะครับ ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับราคา 3,000 ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอย่าลืมนะครับ ผมไม่ลดสินค้าใหม่แต่ไลน์ลดให้เลย150นะครับ จะใหม่จะเก่าไลน์ลดให้เลย150ไม่สนไม่แคร์แต่ผมในร้านเนี่ยคือลูกค้าทักมาซื้อเนี่ยคือผมไม่ลดเพราะมันใหม่อยู่นะครับ สินค้าของแท้จะลดราคาเยอะๆต่อเมื่อเหลือคู่เดียว พี่ไม่มีไซส์หรออ๋อไม่มีไซส์ถ้าเกิดมีไซส์ก็คงไม่ลดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้าร้านกรนะครับเปิดทุกวัน ไม่ขายของปลอมเลยสักคู่เดียวนะครับสวัสดีครับ